กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นห้วงแห่งดวงมาร ดุจสายธารหลังธรรมชื่นฉ่ำเย็น ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่เข็ญ ลบรอยหมองผองชนพ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่ 5 ธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายชัชวัฒน์ ณ สงขลา คลังจังหวัดสระบุรี พร้อมคณะ